เมื่อเราต้องสูญเสียมันเราก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นเท่านั้น คนเคยรวยแล้วมาจนพี่น้อง มันหนักกว่าคนที่จนมาตลอด เพราะว่า อดีตมาซ้ำเติมทุกวันมันจะเสียดายนะโอ้เราไม่น่าพลาดเลย อะไรคือสิ่งที่หยุดยั้งเวลาได้นะถ้าเราหยุดยั้งเวลาได้ ความสุขก็จะไม่สลายไปกับกาลเวลานะครับ มีสิ่งที่ท้าทายกาลเวลาอยู่อย่างหนึ่งเขาบอกอะไรก็ทำสิ่งนี้ไม่ได้ คืออะไรครับ พีระมิด เขาท้าทายว่าไม่มีอะไรมาทำลายพีระมิดได้ตอนนี้พีระมิดก็จมูกแหว่งไปแล้ว ก็สึกหรอไป แม้แต่พีระมิดที่เขาว่าแข็งแกร่งที่สุดก็ยังต้านทานเวลาไม่ได้ สิ่งไหนจะเป็นสิ่งที่ยึด เป็นเหมือนเสา ยึดชีวิตของเราเอาไว้ไม่ให้เสื่อมไปตามกาลเวลา คำตอบก็อยู่ในวันคริสต์มาสนี่แหละ ต้องเป็นผู้ที่อยู่เหนือ กาลเวลาอยู่เหนือสภาพของมนุษย์ มนุษย์ที่สัมผัสพระเจ้าผู้สร้างที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรพระองค์ได้ ผู้อัดแน่นด้วยความรู้และฤทธานุภาพของพระองค์ ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าพระองค์ทรงม้วนทุกสิ่ง เหล่านี้ไว้ดุจผ้าห่ม ผ้าคลุม และสิ่งเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปแต่พระองค์จะยังทรงเป็นอย่างเดิม และปีของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด พระเจ้าแนะนำตัวพระองค์ว่าพระองค์นี้แหละไม่เปลี่ยนแปลง นะไม่ใช่แปลงสีฟัน นะ แต่ไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความรู้และอานุภาพของพระองค์ก็คือความรักของพระองค์ พระเจ้าทรงเรียกเราว่าเป็นลูกของพระองค์ บางครั้งบอกเรา เป็นลูกพระองค์เมื่อไหร่นะจริงๆพระเจ้าเนี่ยสร้างชีวิตเราขึ้นมา พระเจ้ารักเราอย่างไม่น่าเชื่อนะขนาดลูกเราเองเนี่ยเราไม่ได้สร้างมากับมือนะแต่ว่าเราเป็นไปตามระบบของพระเจ้าที่พระเจ้าวางไว้ เรายังผูกพันกับเขาแบบหัวปักหัวปั๊มนะ หลับไม่หลับไม่นอนเพื่อจะดูแลเขา ไม่รู้ว่าความรักเรานั้นมาจากไหน ไม่เคยรู้จักกัน เจอกันครั้งแรก ไม่เคยมีบุญคุณต่อกันด้วย ไม่เคยทำอะไรให้เรามีแต่จ่ายตังค์ตลอด แต่เรากลับรักเขาสุดหัวใจนะนี่คือส่วนหนึ่งของพระลักษณะพระเจ้าที่หลงเหลืออยู่ในชีวิตของเรา ยิ่งเราเข้าใกล้ชิดพระเจ้า มากขึ้นเราจะรับการถ่ายทอดสิ่งดีจากพระเจ้า เราก็ยิ่งมีความรักมีความรอบรู้มีฤทธานุภาพของพระเจ้าคือเราใกล้ใครเราก็ได้รับ สิ่งดีจากเขานะครับ เมื่อเราเอาชีวิตของเราไปยึดโยงกับพระเจ้าชีวิตเราจะเสถียรภาพ เหมือนบ้านที่ตั้งไว้บนศิลาที่มั่นคง นะครับแผ่นดินไหวก็ไม่กลัว นะครับเราไม่ คิดถึงภาพศึกสตงถล่มเนาะ อันนั้นยิ่งสูงยิ่งหนาว เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลงทรงเสถียรภาพมั่นคง ก็ต่อเมื่อเรารับพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา เหมือนการชิมพี่น้อง เราต้องชิม ชิมแทนกันไม่ได้เดี๋ยวเรามีอาหารหลายอย่างนะฮะ เรา กินนี้บอกว่าโอ้อร่อยมากเลยนะพูดให้ตายเขาก็ไม่เข้าใจ นะต้องชิมเอง ในพระธรรมยอห์นบทที่1พระธรรมตอนหนึ่งบอกว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า พระเจ้าคืนสิทธิ์นั้นให้กับเรา พระเจ้าเรียกเราว่าลูกซึ่งเป็นคำที่แสดงความสนิทสนมมากที่สุดคำหนึ่งนะครับ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เรียกเราว่าลูกพี่น้องเรามีคุณค่ามากขนาดนั้น จริงๆเหรอพี่น้องเราก็ยังงงๆอยู่ อยู่ดีมีคนมาเรียกเราว่าลูกแล้วมาตายแทนเรา นะครับ ถ้าไม่มีคุณค่าจริงๆพระองค์ทรงคงไม่มาสิ้นพระชนเพื่อไถ่เรานะครับ พระองค์ผูกพันกับเราอย่างมาก เรื่องเรียกเราว่าลูกนะครับงั้นการที่เราจะเข้าหาพระเจ้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้าจะปฏิเสธเราหรือพระเจ้าจะเข้าใจเราไหมพระเจ้าเข้าใจเราทุกอย่าง และพระองค์ทรงยอมรับเรานะครับ พระองค์มีความสุขเมื่อเรามาแสวงหาพระองค์ เหมือนลูกๆที่คลานมาหาพ่อแม่นะครับ พระเจ้าพ่อแม่ก็มีความสุขลูก ยังบวกเลขไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นแค่คลานมาหาเราก็มีความสุขแล้ว นะครับอ้ออ้อแอแอพูดไม่รู้เรื่องก็โอเคมีความสุข เราจะอยู่ในสายตาของพระองค์เสมอพระองค์จะมาดูแลเรานะครับ พระองค์อยากให้เราเข้าไปสามัคคีธรรมกับพระองค์หรือคลุกคลีนะฮะ เข้าไปคลุกคลีกับพระองค์ ถ้าเราคลุกคลีกับพระเจ้าเนี่ยเราจะสัมผัส อะไรบางอย่าง เช่นถ้าเราบอกว่าคนนี้เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเนี่ยถ้ารู้ว่าเขาคลุกคลีหรือเปล่าต้องเห็นขนหมาติดอยู่ ตามตัวเขาแน่นอน หรือ เขา ทำปลาร้าขายเขาชอบ เราก็ต้องได้กินจากเขาแน่นอน นะ <laughs> มันต้องมีถ้าเข้าไปคลุกคลีแล้วมันต้องสัมผัสอะไรบางอย่างออกมา เราจะสัมผัส พระองค์นะครับเมื่อเราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า เข้าไปคลุกคลีกับพระองค์ผ่านพระวจนะพระเจ้าผ่านการประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วเราจะสัมผัสถึงความมั่นคงที่พระองค์มีต่อเรานะครับ ยิ่งเรารักษาพระสัญญาของพระเจ้าที่มีในพระวจนะเนี่ย เราก็จะได้สัมผัสถึงความ สัตย์ซื่อของพระองค์ที่มีต่อพระสัญญา ในพระองค์ไม่มีบาปเลย จึงไม่มีความเสื่อมถอยในพระองค์ ความเสื่อมถอยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของกาลเวลาเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของบาป บาปทำให้เกิดความเสื่อม พระคัมภีร์กล่าวว่ามนุษย์ทำบาปจึงเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ถ้ามนุษย์ไม่ทำบาป กาลเวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ความเสื่อมทำอะไรเราไม่ได้ บาปนี่แหละทำให้เราสูญเสียความเป็นนิรันดร์ นะฮะ และไม่ได้กินผลไม้แห่งชีวิตที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับผู้เชื่อทุกคน แต่ผู้เชื่อทุกคนเมื่อรักษาชีวิต ในทางของพระเจ้าสุดท้ายก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ ความเสื่อมจะถูกถอดออกไปจากชีวิตเรา ถูกใส่ความเป็นอมตะเข้ามาแทน ในวันที่เราต้องมาถึงความมืดมนในชีวิตของเรานะครับ เมื่อถึงวันนั้นขอให้เรายังจับมือพระองค์ไว้ให้แน่น พระองค์จะพาเราเดินออกจากความทุกข์ระทม อาจจะเป็นวันนี้หรือ วันในอนาคต ให้พระเยซูนำเราออกมาจาก ความมืด ความทุกข์ระทมเหล่านั้น ให้เรารักษาพระสัญญาของพระองค์ด้วยความไว้วางใจที่หนักแน่น จริงๆอยากเล่าเรื่องมิชชันนารีคนหนึ่งนะครับ ที่เปรียบเทียบว่าพระเจ้ามาช่วยเราอย่างไร มิชชันนารีคนนี้ได้ไป ประกาศบนเกาะแห่งหนึ่งในหมู่เกาะฮาวายเนาะ เกาะนี้มีลักษณะเป็นพิเศษเขาเรียกว่าเป็นนรกบนดิน เขาจะเอาคนที่เป็นโรคเรื้อนไปไว้บนเกาะนั้น เพราะว่าถ้าไว้ปนคนก็จะแพร่เชื้อไปเพราะว่าโรคเรื้อนนี้รักษายาก ในสมัยนี้ก็ยังรักษาไม่ได้สมัยก่อนก็ไม่ต้องพูดถึง นะเนื้อก็จะตายก็จะ แขนขาก็จะกุดต่างๆก็เป็นโรคที่ น่ารังเกียจแล้วก็ทรมานมาก มีมิชชันนารีคนหนึ่งชื่อดาเนียล ได้ไปประกาศที่นั่นเขารู้ตัวว่าเขาจะต้องตายด้วยโรคเรื้อนที่นั่น ถ้าเขาไปที่นั่นเพราะว่าเต็มไปด้วยคนที่เป็นโรคเรื้อน แต่เขาก็ ยินดีที่จะ สละชีวิต เพื่อนำข่าวประเสริฐไปถึงที่นั่น บนเกาะนั้นก็ มีแต่คนจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ จะตายมีแต่คนเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ คือเขาเรียกว่าเป็นนรกบนดิน นะแต่หลังจากที่มิชชันนารีคนนี้ไปอยู่ที่นั่น ก็ไปสำแดงความรักไปสอนพระวจนะของพระเจ้า ก่อนนั้นก็เปลี่ยนเป็นเหมือนเกาะสวรรค์ ผู้คนมีน้ำใจต่อกัน สุดท้ายเขาได้ เป็น โรคเรื้อนด้วย ตอนแรกตอนนี้เขาไปเทศนาเขาก็ กล่าวทักทายว่า พี่น้องที่รัก เหมือนปกติวันที่เขาเป็นโรคเรื้อนเขาก็ได้กล่าวว่า เรา นะใช้คำว่าเราแล้วไม่ใช่คำว่าพี่น้องที่รักแล้ว เขาเริ่มรู้ตัวว่าเขาเป็นโรคเรื้อนก็วันที่เขาถูกน้ำร้อน แต่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรแล้ว นะ แล้วเขาตายไปอายุ40กว่าเองนะแต่ว่า สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือความรัก ของพระเจ้า ที่อยู่บนเกาะนั้น พระเยซูเป็นพระเจ้ามาเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันรับสภาพ ของมนุษย์เราไม่รู้ว่าพระเจ้ารู้สึกยังไง เป็นรับสภาพที่ต่ำต้อยกว่าอย่างมากแน่นอน นะเราเองอาจจะไม่ต้องเอาขนาดนั้นแค่เราไป ปกติทำงานเบาๆแล้วต้องไปทำงานก่อสร้างอาคารโบสถ์แค่นี้เราก็รู้สึกโอ้เหนื่อย นะฮะ ต้องพักฟื้น25วัน <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้น เดี๋ <laughs> ยว10 มกราคมก็ค่อยมาต่อกันใหม่ ผู้ชายคนนี้ก็ได้ทำอย่างที่พระเยซูได้ทำ แต่ผมก็เชื่อว่าเขาเองก็จะได้พบกับสันติสุข ที่มากจนเขาสามารถเผชิญกับโรคภัยที่รุนแรงขนาดนั้นได้ และจากไป อย่างวีรบุรุษนะครับ เราอาจจะหาคำตอบไม่ได้ในวันที่เรามืดมน แต่ให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เกิดกับเรานั้นดีกว่าที่เราคิดเสมอ เราต้องต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดกับปัญหารุมล้อมมากมาย ต้องยืน หยัดในความไว้วางใจที่มีต่อพระองค์ นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำบาป เรากำลังทำเดินดำเนินชีวิตปกติเนี่ยแล้วมันมีปัญหา นะครับ ผมจะบอกตัวเองว่ายิ่งลำบากพระพรยิ่ง มาก ใครจะไปเชื่อว่าหลังจากโยบได้เผชิญทุกภัยมากมาย พระพรยิ่งใหญ่ก็ตามมาเพราะโยบไม่ได้ทำบาปต่อพระเจ้า ดังนั้นยิ่งลำบากเพื่อพระเจ้า พระพรก็ยิ่งใหญ่ เราอาจจะบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเรามารับใช้ทำไม อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่า นะอยู่ดีๆ เช่า สถานที่ดีๆแล้วต้องไปสร้างโบสถ์หาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่า นะครับ หลายครั้งเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะแต่ผมยังไม่รู้สึกนะ ยังถ้าให้เลือกก็ยังเลือกจะสร้างเหมือนเดิม เพราะว่าเห็นถึงพระคุณของพระเจ้ามากมายที่เกิดขึ้น เห็นอัศจรรย์ต่างๆ อย่าให้มารมีความสุขกับคำบ่นของเรา อย่าให้มารมีความสุขกับความไม่ไว้วางใจของเรานะ พระเจ้าไม่มีความสุขเมื่อเราบ่น นะ เหมือนกับเราชอบมาช่วยมาบ่นให้ฟังหน่อยนะ รู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง นะคงไม่มีใครชอบคำบ่น ถ้าใครเริ่มบ่นนะคนก็จะเริ่มหาย แต่ว่าหลายครั้งเราก็ไม่ต้องรอถึงวันนั้น ที่เป็นวันมืดมนของเรา ถึงเราจะวางใจพระองค์ เราเริ่มต้นจากวันนี้นะ ที่เราจะมีความไว้วางใจพระเจ้าเป็นการสะสมต้นทุนไว้ เพราะเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะ ก้าวเดินกับพระเจ้าได้ง่ายขึ้นเพราะเรามีประสบการณ์แล้ว วันที่มืดแปดด้าน ถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าเลย เป็นน้องไม่ง่ายเหมือนกันที่หลายครั้งเราจะตัดสินใจเพราะวิธีการของพระเจ้าไม่ธรรมดา แหวกทะเลแดงนี้ หยุดดวงอาทิตย์ แล้วมี วิธีการอะไรอีกมากมายที่เราโอ้โหบางครั้งก็เกินที่จะเชื่อได้ถ้าพระเจ้าไม่บอกเราว่าให้ทำสิ่งนั้นจริงๆ วิถีของพระองค์ไม่ธรรมดาการช่วยเหลือของพระองค์ก็อัศจรรย์ นะไม่ซ้ำใคร ดังนั้นการที่เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าไว้ เป็นทุนก็จะดีเมื่อวันที่ยากลำบากเข้ามา วันนั้นเราจะมีสติเราจะตั้งตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราจะรักษาวันดีๆเอาไว้ได้ยาวนานมากขึ้น นะครับเพราะว่าเราจะตัดสินใจได้ดีเมื่อเราเข้ามาคลุกคลีกับพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเรามีหลักการที่ดี ตัดสินใจได้ดีอนาคตก็สดใส